สดีครับ วันนี้มาชมเด็กๆฝึกผูกเงื่อน กระหวัดไม้สองชั้นครับเชิญครับ
นิ้วสานิ้ว
เออทำให้เพื่อนดูนะ
เป็นช้า
นี่คือวิธีการ ผูกเงื่อนกระหวัดไม้สองชั้น ปลายเชือกด้วยนะครับปลายเชือกให้มันเท่ากันด้วยปรับปลายเชือกด้วย นี่เป็นการฝึก เออแล้วก็ดึงให้แน่นดึงให้แน่น อ่ะคนต่อไปอ่ะถอย อ่ะมาผูกตรงนั้นเลยคนต่อไป ถอยออกเออมาโย โยมามาอันนี้มาเตรียมอันนี้มาเตรียม
ไม่ใส่กันเลย
อย่าปลายยาวมากนะปรับเออเออปรับพอดี
ไปสองคนเลย
เออคนนี้ยังกำลัง
กำลัง
กำเออ เออพอดึงดึงจะดึงจะพึ่งดึงแห้งเออ อ่าอ่า ดึง ดึงตึงๆทีนี้ ก็อย่าพึ่งดึงแห้งให้เขาสอดเขาก่อนเขาค่อยดึงแห้งทีเดียว พอขันดึงแห้งเขาก็สิบ่ได้ดึงได้เส้นนี้ก็พอ เออไปพอดึงมาดึงไปมา เออดึงมาแน่นไหม เออดึง เนี่ยเนี่ยมันต้องแน่นอย่างนี้เข้าใจไหมมันปรับได้ มันจะปรับได้อย่างนี้ครับมันจะแน่นอย่างนี้ปลายเชือกยังสั้นอยู่นะ ปลายเชือกยังสั้นอยู่เดี๋ยวดูอีกคนนี้ดิ อ่าคนนี้
แข็งแรง
เราไม่มากลับกันวะเออไอคนนี้ทำไม่ถูกวะนี่ ไอ้นิวคนนี้กับคนนี้อันไหนถูก อันนิว เนี่ยสองคนนี้ดูดิ ทำไมไม่เหมือนกัน คนนี้เขาคล้องข้างบนใช่ไหม ไอโยใช่ไหมครับ
อานิวมันทำผิด
เอ่อไอ้นิวคล้องข้างล่างมันต้องคล้องข้างล่างเนาะ
ผมของข้างล่างครับผม
เออพอสรุปแล้วไอ้นิว แบบนี้จะถูกแบบนี้ไอโยมันต้องปรับใหม่นะโยนะ ปรับใหม่นะโยนะ อ่าโอเคครับผมว่า
ไปพ่อ